จะดีเสียงเบาๆเดี๋ยวลุงก็
อืมลุงตกใจหมด
ลุงเรา
สายวิดีโออย่างเดียวเลยมามาเห็นไหมตัวที่สี่สิบเป็นไง
เจ็บไหม
นี่เห็นไหมหนวดบานเลย
อัลโหล
ไม่ได้ไง
ก็จะเอากุ้งไงไม่ใช่เอาปลาลุงตามนั้น
ไม่เอาที่เราอย่าพานดิ
อืมอย่าหลุดนะแม่งดูกินแตะหัวหมดไปแล้ว กินอยู่แหละ แต่แม่งเล็กจัดเบาเหลือเกิน
เดินไปแล้วมันต่อ
หมดหันมาแต่นี่ปลาตะปุงตะกัวหายชิบหายไปแล้ว
นี่
เออจอดได้แล้วมันยัง
ยก
เกือบสิบห้าตัวมั้งตรงเนี้ยใช้ได้ไว้ตัวสวย
โอ้ สวยเว้ยตัวนี้เป็นไงแหม
แหมแล้วก็นี่จะตีตีบังอยู่ไกลๆตั้งนาน
เอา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 